สวัสดีครับ ผมครูจะให้ฟรีสไตล์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านไปชมสวนหญ้าที่ ปลูกไว้ได้ประมาณสักเกือบเดือนแล้วนะครับ ผมที่ใครได้ดูคลิปนะครับ ที่ดูไปว่าผมต่อ รางน้ำประปานะครับ เข้าสวนหญ้านะครับ ของพ่อตาที่ ปลูกไว้นะครับ เลี้ยงวัวนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้พันธุ์หญ้านะครับว่าพันธุ์อะไรพยายามพยายามดู YouTube ก็หลายรอบแล้วนะครับ ผมพาไปดูแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับแน่ใจว่าเป็นเนเปียนะครับ หรือนรกจักรพรรดินะครับ หรือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเราไปดูกันครับว่าความคืบหน้าของหญ้านั้นปลูกได้ประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ จะเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับอ่ามันจะมีต้นเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ท่านดูนะครับว่าเป็นหญ้าอะไรนะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเน เปียแคะหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะให้ท่านดูนะครับ แล้วก็ตัดสินใจช่วยผมหน่อย <laughs> ก็ความคืบหน้าก็จะเห็นนะครับ ว่าตอนนั้นที่มาต่อน้ำนะครับ ยังไม่มีต้นเล็กต้นน้อยนะครับ ถือว่าเกิดขึ้นไวมากนะครับนะนี่ครับ นี่นะครับถือว่าเปิดเกิดขึ้น ได้ไวและเร็วพอสมควรนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตาข่ายที่ล้อมนะครับนะ นี่ตาข่ายที่ล้อมไว้นะครับ ก็จะล้อมตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ไปถึงตรงโน้น แล้วก็ล้อมเพิ่มเมื่อวานอีกเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ นี่ครับ ก็ตรงนี้ตอนนั้นที่ถ่ายนะครับ ตอนนั้นที่ถ่ายจะเห็นว่าตรงนี้ไม่มีหญ้าเลยนะครับ จนถึงตรงโน้น ปรากฏว่าขึ้นเร็วมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ เดี๋ยวไปเข้าฝั่งโน้นกันครับผมไป นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในสวนแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับว่านี่นะครับต้นหญ้านะครับที่เห็นนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็น พันธุ์อะไรนะครับ แต่ก็ขึ้นเร็วมากนะครับ ต่อน้ำกันไปในคลิปก่อนที่ดูกันนะครับ ไม่ถึง ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ประมาณสักยี่สิบวันยี่สิบกว่าวันนะครับ นะประมาณยี่สิบกว่าวัน ยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ดูกันชัดๆเลย หรือเป็นหญ้าหวานหรือเป็นเนเปีย หรือเป็นนรกอะไรนะครับ ก็ดูกัน ใครทราบก็บอกกันหน่อยนะครับ ในคลิปนะครับ เดี๋ยวพาดูเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดินไปดูข้างในอีกหน่อย นะครับ ก็ ถือว่า ขึ้นเร็วตรงนี้ก็ล้อมเพิ่มขึ้นมาจากเ เมื่อวันก่อนตรงนี้ วันนั้น นะครับเสาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับแต่ก็เพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาอีกให้มันกว้างขึ้นนะครับ นะเพิ่มขึ้นให้มันกว้างขึ้นมานะครับเพื่อ เพื่อขยายเพื่อจะได้ปลูกให้มัน วัวได้กินนะครับ ได้เยอะๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆต้นใกล้ๆเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าหญ้าพันธุ์อะไรแต่ก็เริ่มสวยแล้วนะครับเป็นลำสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะลำสวยงาม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะหยังพันธุ์อีหยังเลย นะครับนี่ก็เริ่มสวยงามแล้วนะครับ นี่ครับลำเป็นอย่างนี้ หรือเป็นหวาน อิสราเอลครับไม่ไม่แน่ใจเขาบอกว่าจะเหมือนใบเตยนี่ก็ไม่เหมือนใบเตยนะ ก็คล้ายๆดี นะครับ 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 อย่างสปริงเกอร์ต่อถึงตรงนี้เองนะครับก็ ยังไม่ได้เพิ่มก็จะมีสปริงเกอร์อยู่สามจุดที่ใครได้ดูคลิป ก่อนๆคลิปเก่าๆก็จะเห็นนะครับ นะ นี่ก็หญ้านี่ก็เพิ่มเติมมาตั้งเยอะเลยนะครับนะ นี่ครับก็ คลิป สวนตาสิทธิ์นะครับทำเลี้ยงวัวทั้งทีนะครับขี้เกียจหาหญ้าแล้วนะครับแก่แล้วก็ต้องปลูกแล้วครับนะ นะถ้าให้ซื้อก็ไม่ไหวนะครับ ทีนี้ก็จะพาเดินไปดูก็ไม่มีแต่หญ้าหรอกนะครับก็จะมีต้นกล้วยแซมไปด้วยนะครับ ที่ท่านเห็นก็จะเป็นต้นกล้วย นะต้นกล้วยแซมอยู่นะครับ อันนี้ก็มีผักกระเพราด้วยนะครับนะ มีต้น กระเพรามีต้น แมงลักนะครับแหมมีผักบุ้งแซมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเมื่อเช้านี่ปลูกไว้อยู่ นี่ครับเมื่อเช้าปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่เมื่อเช้านี้นะครับ นี่ครับพันหญ้าดูชัดๆกันเลยปลูกใหม่เมื่อเช้านะครับ นี่ครับ ปลูกขึ้นเอาพันธุ์นะครับ จะได้ขยายพันธุ์ให้เต็มพื้นที่นะครับเนี่ยปลูกไว้สามแปลงด้วยกันนะครับ น่าจะเป็นผ้าหญ้าพันธุ์เดียวกันนะครับนะดู ครับ นะน่าจะเป็นหญ้าพันธุ์เดียวกัน โอเคนะครับ สำหรับ หญ้าที่เห็นอยู่ นะครับ โอ้ยกันสั่นนี่ผมก็ หัดเล่นอยู่เด้อก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่า ยังไม่เอายังไม่เข้าใจมันเท่าไหร่ <laughs> ซื้อมาก็ยังไม่เข้าใจการทำงานของเขาเท่าไหร่ นะครับนี่ครับก็เป็นสวนหญ้าที่พามาดูนะครับก็ปลูกไว้ นะครับจะจะปลูกให้เต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็ให้วัวนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาชมสวนหญ้าความคืบหน้าของการปลูก นะครับว่า ไม่ถึงเดือนแล้วครับก็ได้เยอะขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับนะ ครับเป็นไงครับหญ้านะครับ ก็ปลูกไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ ถ้า มีที่มีทางก็ปลูกนะครับ ถ้าไม่มีก็ ปลูกเฉพาะเล็กน้อยนะครับ หรือไม่ก็ปลูกเหมือนที่ผมแนะนำคลิปไปสมัยที่ ไปถ่ายข้าวโพดเข้ามานะครับ ก็นั่นก็คือไร่นาที่ปลูกแล้ว ปลูกนาปลูกข้าวเสร็จก็ลงข้าวโพดนะครับพอข้าวโพดโตขึ้นสักหน่อยก็ตัดไปให้วัวได้นะครับนันนี้ก็มีคลิปมาฝากท่านนะครับ เพียงแค่นี้ครับ วันนี้ก็ สวัสดีนะครับ ผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ขอบคุณครับครูจะให้ฟรีตายครับ